ดินจะกบรบกายวายสังขาร ไพรจะผานเผาร่างสิ้นสาบสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ จะเทิดทูนแทนร่างที่จากไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ 4นะครับของการประกอบพิธี บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่คุณแม่วรวรรณจิตงามกุศล นับแต่ที่ท่านได้ล่วงรับดับขัน มาตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ได้สร้างสรรค์คุณงามความดี ได้สร้างชีวิตให้มีคุณค่าได้สร้างบุตร ธิดา ได้สร้างคุณงามความดีไว้ตลอด 73 ปี ท่านได้ละล่วงลับดับขันไปทางครอบครัวประกอบด้วยบุตรธิดาญาติมิตร ก็ได้ปรารภถึงพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม 5 คืนนะครับคืนนี้เป็นคืนที่ 4 ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากบริษัทแซงโกเบง ประเทศไทยจำกัด ได้ร่วมประกาศญาติธรรมเป็นเจ้าภาพ น้อมบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ท่านผู้วายชนและก็ให้กำลังใจ แก่ทางครอบครัวนะครับ จะมีพิธีประชุมเพลิงศพคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศล ในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมเวลา 16 นาฬิกา หรือว่าบ่าย 4 โมงตรงนะครับขออนุญาตเรียนทุกท่านทราบนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 18 นาฬิกาซึ่งพระคุณท่านสี่รูป จะได้เมตตาเดินทางมา เสร็จแล้วกับผมจะเรียนเชิญท่านประธานพิธีนะครับจุดธูปเทียนหน้าโต๊ะหมู่พระพุทธ หน้าตู้พระธรรมและหน้าหีบศพของคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศล เมื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับผมจะขออนุญาตทุกท่านนะครับนำเข้าสู่พิธีไหว้พระสมาทานเบญจศีล พระคุณท่าน สวดพระอภิธรรม7คัมภีร์เสร็จแล้วจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติอีก4ท่านนะครับ ได้ กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลและถวายเครื่องไทยธรรม พระคุณท่านให้พรทุกท่าน กรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศล เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ กับชีวิตของคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลนั้นอาจกล่าวได้ว่า ชีวิตของท่านนั้นมีคุณค่า ตลอด ชีวิต 73 ปีในโลกนี้ท่าน
ปกตินี่ทอดผ้าไตรนี่คือสี่ท่านเหรอคะไม่ใช่ห้าเหรอ
วันนี้สี่
เอาหมายถึงวันนี้
วันนี้
แล้ว
วันเผา
วันเผาก็คือห้าใช่ไหมคะ
ได้กี่ไตรก็แล้วแต่เจ้าภาพสะดวก
อ๋อเหรอ
3579
เป็นเลขคี่
ครับผมก็3ก็ได้5ก็ได้แต่ต้องมีคนทอดผ้าครั้งละ1ครับผม ต้องดูในนามพิธีหนึ่งเชิญผู้ทอดผ้าแล้วประธานในพิธีใน5ท่านเนี่ยก็ท่านสุดท้ายเป็นประธาน ครับผม
ตอนเช้าที่เลี้ยงเพลก็คืองาน่
ไม มีทอดผ้าเรียกตอนเผาทอดผ้าตอนเผาตอนเช้าก็ 10:30 ก็ เตรียมไว้หมดแล้วเนี่ยฮะเตรียมอันนี้หมดแล้ว10ผืน แต่ว่าทอดผ้าจริงๆนั่นจะใช้ไตใหญ่ไตจีวรนะอันนั้นนะฮะ อันนี้ก็คือเสร็จช่วง 10:30 ก่อนเคลื่อนศพ
10 โมงครึ่ง10โมงครึ่งคือเริ่มพิธีตอนเช้า
เริ่มใช่ครับผม
ก็คือมากันสัก10 โมง
ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเตรียม
หรือว่าเอาก่อนหน้านั้นต้องมาเตรียมแล้ว
มาได้มาถ้าเตรียมความพร้อม
อ๋อ
เตรียมอาหารมันจะมีอาหารพร้อมฉัน
อ๋อ
1ชุด แล้วก็จะเป็นไทยธรรมแล้วก็อันนี้ตามแล้วแต่เจ้าภาพแต่อาหารพร้อมฉันควรมีเพราะปกติพระจะฉันที่นี่นะแต่ช่วงหลังโควิดพระจะไว้ฉันที่กุฏิ
ค่ะก็คือเป็นชุดๆไป
ชุดไปแต่ในช่วงทอดผ้า5ไตรเนี่ยเริ่มที่เมรุละเคลื่อนศพคุณแม่บริวารไปที่เมรุหมดละคือหลังจาก ประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายให้เจ้าภาพทานข้าวเลยเรียบร้อย ประมาณสักบ่ายโมงหรือกว่าๆก็เคลื่อนศพไปแต่นั่นเจ้าภาพจะอยู่ทางศาลาหนึ่งหมดละทางศาลาเมรุ ตรงนี้ก็อาจจะ ย้ายของย้ายอะไรไปพวงหลีดอะไรเงี้ย ย้ายพวก ดอกไม้จันทร์พวกผ้าไตรอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวก็ดูอีกทีว่า ถ้าเจ้าภาพหาคนทอดผ้าได้ห้าไตรก็ต้องเชิญผู้ได้ห้าท่านทอดญาติพี่น้องผู้มีเกียรติที่มาอะไรเงี้ยประมาณให้เกียรติ ครับผม แล้วก็ถ้าเขาจะโยมอย่างเงี้ย3ไตร5ไตรแล้วแต่เหมาะแล้วแต่ทางเจ้าภาพสะดวก
ก็ดูไว้ว่าเป็นห้า
ครับผม
ก็ตอนเช้าที่ พวงมาลัยถวาย10 ชุดใช่ไหมคะ
อย่างนี้เลยฮะลงอะไรอย่างนี้เลย
ก็คือจัด10 ชุดพร้อมไทยธรรมแล้วต้องมีถวายพระพุทธ ระวังอะไรตรงไหนอีกไหมคะ
พระพุทธ ก็มีพระพุทธหนึ่งแต่พี่เสริมก็น่าจะรู้นะพี่เสริมพระพุทธหนึ่งชุดอ่ะวัน
พระพุทธอีกหนึ่ง
แล้วก็พุทธแล้วก็ถวายอะไรวันพระวันนั้นเผาอะไร
ถวาย วันเผาอ่ะ
ก็มีพระ10 รูป
ครับ
แล้วก็พระพุทธแล้วก็นั่งปัญญาแม่
อ่า อ่า
และเจ้าที่ฐาน 13 ชุดนะ
คือพวงมาลัยเพิ่มมาอีกชื่ออะไรนะคะ 13
ครับผม พระประธานจุด
เจ้าที่ฐานแล้ว
น่าจะเป็นท่านนี้ไหมฮะ
ถ้าทำท่าน
ใช่ค่ะ
ดารณีเสงเมือง
ค่ะ
อะไรอาหาร
จตุรงค์อังคณาอวิเวชกรณทินีลิมวัฒนกุลครับผม
ที่ฐานที่ไหน
อ่า
ได้ทำก็ทำให้เขาก็ทำมาแล้ว
อาหารเป็นชุดแต่มันชุด
จัดไป
ถ้าพระพุทธกันหน้าศพน่ะเอาเป็นพอเป็นพิธีอาหารชุดเหมือนที่จัดเนี่ย
อาหารไว้ เอาไปที
ก็คือพระพุทธหน้าศพแล้วก็เต้าที่
จ้ะ
เจ้าที่มีเหรอ
มีที่
เจ้าที่ตรงไหน
เนี่ยก็จะถางแล้วจะที่ทางวัดมันมี
อ๋อมีแต่งี้แต่ฟังพี่เสริมแล้วกัน
ต้องมีของโบราณทำ
ไม้พวงมาลัยก็คือ
ทีนี้เขาไม่ค่อยเอากันนะ
ดอกไม้พวงมาลัยก็คือบวก3
อะไรเนี่ยไม่อยากไม่มี
พวงมาลัยเฉพาะพระอย่างเดียว
อาจจะพอพระอย่างเดียว10 ลูก
พระอย่างเดียว
ไม่แค่แต่เราว่าจะให้พระพระพุทธก็ได้บางคนจะเขา
ครับ พวงมาลัยไม่สำคัญ
ไม่สำคัญนะอาหาร
แต่พระเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยก็ได้พระ10 รูปเนี่ยพวงมาลัยหรือดอกไม้ก็ได้แต่พวงมาลัยก็ดีจะได้เหมือนกัน แต่ว่าพระพุทธหน้ารูป
ไม่รู้ว่าต้องเตรียมมากี่ชุด
เพราะนั้นเดี๋ยวพี่
เอาพระพุทธบวกพวงมาลัยคือบวกแค่พระพุทธหนึ่ง
ได้เลย
แต่อาหารบวกสาม
ได้
ได้
ครับผม
13 13 กับ11
ได้ ได้ครับผม
นี่ก็อยู่วัดโอ้ยแล้ว อยากจะได้นะ
แม้ซ่อนตัวบนกีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวในหุบเขาลำเนาไพรณถิ่นใดพ้นความตายนั้นไม่มี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ บัดนี้ใกล้เวลาที่จะประกอบพิธีนะครับวันนี้ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งใน วันที่ 4 ของการประกอบพิธีเป็นกุศลสวดพระอภิธรรม อุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่วรวรรณจิตงามกุศล บริษัทแซงโกแบงประเทศไทยจำกัดได้ประกาศญาติธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพกับทาง ครอบครัวคือบุตรธิดาของท่านผู้วายชนนะครับ วันนี้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านประธานในพิธีคุณดารณีเสงเมือง เมื่อพระคุณท่านพร้อมแล้วผมจะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนหน้าตู้พระพุทธ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมและจุดธูปเทียน หน้าหีบศพคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลตามลำดับนะครับ เมื่อพระคุณท่านสวดพระธรรมเสร็จแล้วผมจะเรียนเชิญท่านผู้เกียรติอีก4ท่านนะครับซึ่งก็ ประกอบด้วยท่านประธานในพิธีคุณดารณีสิงห์เมืองคุณอังคณาจตุรงค์พัฒนา คุณอรุณีเวชกรและคุณณทินีริมวัฒนกูลทั้ง4ท่านจะได้ น้อมถวายทอดผ้าบังสุกุลและถวายไทยธรรมนะครับ พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา กราบนมัสการพระคุณท่าน ซึ่งจะได้เมตตาสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์2 จบ ใน วันที่ 4 ของการประกอบพิธีเป็นกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่วรวรรณจิตงามกุศล ซึ่งใน วันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากบริษัทแซงโกแบงประเทศไทยจำกัดร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางบุตรธิดาของท่านผู้วายชนนะครับ ครับพระคุณท่านสี่รูปนั้นนำโดยท่านประธานสงฆ์ท่านอาจารย์พระมหานรุตรัตนวโน เปรียญธรรมสามประโยค พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตปริญญาโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดภคินีนาถนะครับ กับคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลได้ละสังขารไปทิ้งสังขารไว้ให้บุตรธิดาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระธรรม5 คืนนะครับคืนนี้เป็นคืนที่4จุติจิตไปสถิตสวงสวรรค์ ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้ ให้ลูกหลานได้ทำบุญหนุนส่งไปสถิตในสวงสวรรค์สำราญเทิน ครับบัดนี้ก่อนด้วยเวลาที่สมควรในการประกอบพิธีนะครับก็ผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี คุณดารณีเสงเมืองนะครับได้กรุณาให้เกียรติ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระพุทธ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมและจุดธูปเทียนหน้าหีบศพตามลำดับครับผมขอเรียนเชิญครับ ครับทุกท่านน้อมพนมมือไปพร้อมกับท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนนะครับ ครับขอได้เชิญจุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมนะครับ ครับจุดธูปเทียนหน้าหีบศพตามลำดับครับทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องปรารถนาทุกท่านน้อมจิตอธิษฐานว่า ขอกุศลบุญอุทิศจิตแน่วแน่อุทิศแด่คุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลขอจงเสวยสุขทิพสถานวิมานบนสู่ชั้นฟ้าทิพสถานวิมานเทิน ครับลำดับนี้กับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับนำเข้าสู่พิธีบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและสมาทานเบญจศีลพร้อมๆกันครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายะติสรณีนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายะติสรณีนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สิาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธ
ตัสมุาสีรังวิโส ทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะโย ตระปัจจโยสมนันตระปัจจโยสห ตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสย จโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชา จโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเส จโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยทานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ฟังเสียงสงฆ์องค์สวดพระอภิธรรม จิตน้อมนำให้เห็นเป็นแก่นสาร ชีวิตนี้ตั้งอยู่ใช่ยืนนาน จะต้องผ่านแตกดับลับมาราย อนิจจาวัฏสังขารานั้นของแน่เกิดแล้วแก่ร่วงรับดับสูญหาย บ้างตายหนุ่มบ้างตายแก่แท้ทุกราย ไม่ว่าหญิงว่าชายตายเหมือนกันครับพระคุณท่านได้เมตตาสาธยายพระอภิธรรม7คัมภีร์2จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสกุลนะครับผ้าบังสกุลคือบุญนำความดีพร้อม บุญแวดล้อมผู้วายชนกุศลรักษา พระสงฆ์จะพิจารณาสังขารผ่านพระบังสกุลบุญนำพา ส่งดวงวิญญาณคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลสู่ชั้นฟ้าทิพสถานวิมานบุญ ลำดับนี้กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติสี่ท่านดังต่อไปนี้ได้กรุณาทอดผ้าบังสกุลนะครับ ขอเรียนเชิญคุณศิวารยาศรีติรัตน์ ขอเรียนเชิญคุณดารณีเสงเมือง ขอเรียนเชิญคุณอังคณาจตุรงค์พัฒนา และขอเรียนเชิญคุณอารุณีเวชกรนะครับทั้งสี่ท่าน จะได้ประกาศญาติธรรมทอดผ้าบังสกุลน้อมบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ท่านผู้วายชนนะครับ ครับทอดผ้าเป็นเบื้องต้นนะครับผ้า ทอดบนผ้าภูษาโยงซึ่งโยงมาจากเชื่อมมาจากศพนะครับ นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาและประนมมือนะครับ เฉพาะผ้าก่อนนะครับและประนมมือนะครับผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญถวายไทยธรรมนะครับจตุปัจจัย ด้วยนะครับไทยธรรมอุทิศแด่คุณแม่วรวรรณผู้ถึงแก่กรรม คือบุญนำส่งให้ไปสวรรค์ ไทยธรรมนำกุศลผลอนันต์บุญสู่ชั้นฟ้าสถานวิมานเทินขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับเชิญที่รับรองที่นั่งเดิมนะครับจะได้ กรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับต่อไปครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิปมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา โส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิ ภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ก็กราบขอบพระคุณพระคุณท่านครับ สวดพระอภิธรรมนำให้คิดเพราะชีวิตไม่เที่ยงแท้สิ่งแปรผัน สวดพระอภิธรรมสิ่งสำคัญบทสวดนั้นคำสอนพระพุทธองค์ สวดพระอภิธรรมนำสงบในงานศพอุทิศผลกุศลส่ง สวดพระอภิธรรมคำพระปรงไม่มีใครยืนยงคงชีวี สวดพระอภิธรรมจำคำสอนบทสะท้อนโลกธรรมนำวิถี สวดพระอภิธรรมให้ทำดี ทั้งชาตินี้หรือชาติไหนย่อมได้บุญ รัตนตยานุภาเวนะบุญญานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่เจ้าภาพตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้จงประมวลรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระวปัจจัยเกื้อหนุนให้ดวงวิญญาณของคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลผู้วายชนได้โปรดมารับทราบรับปตานุโมทนามัย สำเร็จหิตานุหิตประโยชน์ตามสมควรแก่คติภพด้วยเทิน ขอดวงจิตของคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลไปสู่สุคติเถิด ไปบังเกิดสวงสวรรค์อันสดใส บุญกุศลที่ท่านสร้างเบิกทางไปสู่ภพใหม่ไร้ทุกข์เป็นสุขเทินสาธุ คณะเจ้าภาพประกอบด้วยบุตรธิดาของท่านผู้วายชนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะในนามบริษัทแซงโกแบงประเทศไทยจำกัด ได้ประกาศญาติธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพในคืนนี้ การประกอบพิธีเป็นกุศล สวดพระวิธรรมเพื่อที่สุกุศลแด่คุณแม่วรวรรณจิตงามกุศล ในคืนที่4นี้สำเร็จเรียบร้อย โดยทุกประการแล้วนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีที่ทุกท่านร่วมกันกระทำบำเพ็ญทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยจุดประสงค์เดียวกันคืออุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลผู้วายชน ถ้าหากว่าคุณแม่วรวรรณจะได้อย่างทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งแล้วท่านก็คงนึกชื่นใจพอใจที่เจ้าภาพประกอบด้วยบุตรธิดาและญาติมิตรยังไม่ได้ลืมท่าน ยังได้ทำบุญอุทิศแก่ท่าน และบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นปฏิพรย้อนสู่ทุกท่านนะครับให้มีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อขอคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านนะครับให้โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปทุกท่านครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับพิธีประชุมเพลิงศพสลาย สรีระร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่วรวรรณจิตงามกุศลจะมีในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 16 นาฬิกานะครับขอเรียนทุกท่านทราบนะครับก็จะได้มา ประกาศญาติธรรมสลายสรีระร่างของท่านผู้ชนในเวลานั้นอีกครั้งนะครับ ก่อนเดินทางกลับนั้นทุกท่านอาจจะบันทึกภาพหน้าหีบศพนะครับประชาสัมพันธ์ห้องน้ำอยู่หลังศาลา 2 นี้แห่งนี้นะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ